อะไร
ที่ท่านผู้ชมครับ
ไปขับรถให้น้ำมันรถคุณปู่หมดไป
ของครับอันนี้
<laughs> คุณปู่มาดูว่าน้ำมันรถหมด
เมื่อ บ๊ายบาย บาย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 
บ๊ายบายใครอ่ะ
บาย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  อู้
เราจะไปไหนกัน
ไม่
เราจะ
ไปเดินเที่ยว
เดินอะไรเหรอลูกนั่งรถอยู่ ไปนั่งรถเที่ยวไหน น้องพิมจะไปนั่งรถเที่ยวไหน
ตามล้อ นู่นไปตรงนู้น
ตรงไหนคะ
ไปตรงนู้น นั่นแหละ
ไปเที่ยวตรงไหน
นั่นแหละรถจริงๆเลย
รถจริงๆรถอะไรครับ
รถตู้อันนี้คือรถต
รถทหาร
ู้ อันนี้รถทหาร นี่รถทหารไม่ใช่รถตู้รถทหาร
จะไปบ้านใครเนี่ยบ้านป้าเล็กเหรอ
ไม่เอาป้าเป็นเล็กแล้ว
เอาไปบ้านไม่ไปบ้านป้าเล็กแล้วไปกลับบ้านเรา ไป
ไม่กลับบ้านเราอะไรนี่
กลับบ้าน ไม่ไปกลับบ้านเราไปไหน
ไปกับป้าเลย
กลับบ้านเราไป
ไม่กลับบ้านเราเนี่ย
ขับรถเล่น นั่งรถเที่ยว ไหม
นั่งเลย
สนุก สนุกไหมหนูน้องน้อยยืน พี่แปมได้นั่งรถเที่ยวสนุกไห้ม
โอ ยมันนั่งนอนแล้วจมูก นั่งนอนแล้วจมูกอยู่เลย
และอะไรน้องน้อยนั่งจมูก
นั่งนอนแล้วจมูก นั่งนอนแล้วจมูกนะ
น้องพิมนั่งดีๆค่ะขึ้นนั่งเร็วๆใส่รองเท้า
นั่งดีๆใส่เฮ้ย
นั่งดีๆ
อะไรมันเป็นข้าวเหนียวนู่น
<coughs> พี่เบม
ข้าวเหนียว
น้องพิมขึ้นนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะจับดีๆด้วย
ไอ้ข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียว ไอ้ข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเหนียวเอาให้นกค่ะ
ข้าวเหนียว เอาให้นะ
จับดีๆนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
เหนียวให้นก เฮ้ยไม่ใช่ข้าวเหนียวนี่นู่นข้าวเหนียวนู่น ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไอ้ข้าวเหนียว อันนี้ทหารมันของจริงเลย มันเป็นรถทหารมันมีของจริงมันมีปืนทหารนู่น มีของจริงด้วยนะ
ไหนท้องฟ้าอยู่ไหนท้องฟ้า
นี่ลูกเหรอ
สวยไหม
สวย
สวย
ไฟมันต้องฟ้า เฮ้ย
ท้องฟ้าสวยเลย
ใครต้องเพลงมาตามมาอยากใครต้องเพลงอยู่นั่นเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ใครต้องเพลงเดี๋ยวพี่แป๊บกิน
อะไร ถ่ายก่อน
ยายอะ ยักมีลูกออกด้วย
โอ้
มีลูกออก
ใครตกบันไดใครตกบันไดน้องฟิล์มน้องฟิล์มใครตกบันได
มากัด ลงไปตกบันไดอ่ะ
น้องฟิล์มทำยังไงอ่ะน้องฟิล์มตกบันไดเลย
มากัน ไม่ดู มากัน
เจ็บไหม
เจ็บมากันเร็ว ไม่ได้ตกบันได ไม่ได้ตกบันไดตรงนู้น ตกบันไดตรงนู้น
อ้าวรถน้ำมันหมดแล้วลูก เดี๋ยวดูสิ รถคุณปู่น้ำมันหมดแล้วมั้ง
ไปแล้วไปได้
ไปได้ไหม
ไปได้ ไปได้
นั่น
ตกบันไดหัน
รถสตาร์ทไม่ติดแล้วค่ะ สตาร์ทติดแล้วไปต่อได้ค่ะ
รถสตาร์ทติดแล้วไหน
นั่งดีๆค่ะจับแน่นๆอ่ะพี่เฟรมยิ้มด้วย
จับแน่น
<laughs> ได้บอกทิวหลบหน่อย
ที่ตกมัน
บอกทิวหลบหน่อย
ลบลบ
บอกทิวหลบหน่อยพี่เฟรมแอคท่าอยู่นั่นแหละ
เร็ว ลบ
เหยียบแล้วเดี๋ยวเหยียบหางแล้ว
ตั้ง เ
เอ้ยอย่าจับทิวนั่งดีๆ
ดี๋ยวรถชนนะเดี๋ยวรถชน
เดี๋ยวรถชนนะ
เดี๋ยวรถชน เดี๋ยวไปเลย ไปเลยเดี๋ยวรถชนนะรถชนเลยนะ
รถชนเลยนะ
เดี๋ยวรถชนนะนุ่ม ไว้ที่แมนนะ
อะไรขี้เหม็น อะไรคะ
ตรงนี้
ตรงนี้ทำไม อันนี้ข้าวไว้ให้นก
ข้าวนก ข้าวไว้นก
ไหนไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหน
ไปนู่นดู
มะนาวอยู่ไหนต้นมะนาว
ต้นมะนาวอยู่นู่น
โอ
ต้นมะนาวอยู่นู่นนี่อยู่ตรงนี้
้ ชะอมรู้จักต้นชะอมไหมชะอมอยู่ไหน ชะอมอยู่ไหน น้องปีมนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆนั่งไม่ดีแม่ไม่ขับไปแล้วนะ
เนี่ย
นั่งจับแน่น
จับแล้วค่ะ
ๆครับพี่เปรมต้องครับ
ค่ะ เอ๊ะนั่งแล้ว
ไปเที่ยวกันเถอะอ้าวเดี๋ยวพาไปไหว้พระ หน้าบ้านนะ
ไปค่ะ เราไปไหว้พระนะไปไหว้ตรงนี้ นู่นไม่ใช่ไม่ใช่เดียวเราไปไหว้พระนู่น
จับดีๆ
อุ้ยไก่
ไก่
ไก่เยอะมากเลย
ไก่เยอะมาก
นู่น นู่น ไก่ไม่กินข้าวอ่ะ ชะอม
อ๋อ อ่ะค่ะ
ใครไม่กินข้าว ใครมัน ดี เอาไป
จับดีๆนะ
จะพาไปพระ จะไปพ่อเหรอ
ไปไหว้พระนะ วันนี้เราจะไปไหว้พระกันนะคะ
เราจะไปไหว้พระนะ
ไหว้พระที่ไหนนะ
นู่น
ตรงไหนนะ
อยู่นี่เอง
โอ้ถึงแล้วเบรก เบรกเสียงดังมากเลย ถึงแล้วไปไหว้พระได้แล้วค่ะ อ้าว
กลัว
เอ้ย ไปไหว้พระ ไปลงไป
ไม่กัดไม่กัดเลย
ไป
ไม่ได้อย่านะ
ไปถอดรองเท้า
ยังไม่สวมรองเท้าเลย
เออถอดรองเท้าด้วย
โอ้ย นี่ ไม่กลัวไม่กลัว
อ่ะไป อ่ะไม่กลัวไม่กลัว
ยังไม่กลัวยังไม่กลัว
อ้าวขึ้นไปแล้วไหว้เลย
เฮ้ย ตุ๊กแก
ไหน
ตุ๊กแก
อ่ะเร็ว
ว่า มาที่จะพาไปโยโยจะ
ไปพักกันใหม่
มามี มาจาก ไปค่ะ
หืม เสร็จแล้วเหรอ
ไปนั่งรถ
โอ้ยไปต่อเหรอ
ไม่รอ ไม่รอ
ไปต่อไหนอ่ะ
เราไปตรงเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวต่อไหนอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
ไปที่ตัวอะไรอ่ะ
ไปเที่ยวไหนต่อนะ
ไปที่ตัวอะไรนะ
ไปเที่ยวต่ออะไรนะ
ไปที่ขนม
หืม
เรียกขนม
ขนมที่บ้านเต็มเลยลูก
นู้นขนมมันที่บ้านเต็มเลยนะ
ที่บ้านเต็มเลยขนม กินก็ไม่หมดนะ
ที่บ้านมันเต็มขนมเลย
อืม
มันเยอะมากเลย
อืม
แล้ว
ดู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 ใครมาใครมา
ว้าวสูงแล้ว
ไปเลย ไม่ไปเล่นเหรอไม่ไปหาป้าเล็กเหรอ
อะไรนะ
หาป้าเล็กป่ะ โนไปหาป้าเล็กป่ะ
อะไร
ไปหาป้าเล็กป่ะ
มันจะขนม
ไป
อันเหรอ
น้องปิมไปสวัสดีค่ะเอาขนมไป
มาเลย
เร็ว สวัสดีค่ะไป กินขนมไหม
นะ
ครับครับขอบคุณครับหรือยังครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฮะ
เอาน้อง
น้องด้วยน้องด้วยน้องพิมไปเอาขนมไป
น้องทำแล้ว
สวัสดีค่ะเอาขนม
ของพิม
เอาของพิมไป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 
อันนี้ของพิม ใช่ไหม
อ่ะ
ไว้เดี๋ยวไปเก็บ นู่น
ไปเที่ยว
ที่มีกินปลา
เฮ้ยพี่เปมออกมา พี่เปม
ได้เต่ากันเลยได้เต่ากันเดี๋ยวเต่ากัน
พี่เปมออกมา
หมดเลยได้กัน
เอ๊ะดาวเรืองเห็นดาวเรืองไหมดาวเรืองนั่งอยู่ห้องบน
เดี๋ยว ดาวอยู่ข้างบนนู่น
เรียกพี่ดาวเรือง
ดาวเรืองไปไหนไปไหน
ดาวเรืองไป
เอ้า แต่ว่าเต่าอยู่ไหนอะนี่
เต่าเดินไปแล้วหนูเต่าเข้าไปข้างในแล้วไปเดี๋ยวค่อยมาดูเต่ากันไป ไปอาบน้ำกัน
ไปดูลิง
มืดแล้ว
ดูลิงกันดูลิง
ลิงอยู่นู่น ลิงจะนอนแล้วไป
ไม่
นู่นลิงจะนอนแล้ว
ลิงไม่นอน
ลิงจะนอนแล้วหนูพี่ดาวเรืองจะนอนแล้วเห็นไหมหนู นั่งหันหลังแล้วหนูหนู หนูหนู ไป ไปน้องเบม
เล่นเกมอะไรดีด้วย
พี่เบมลิงกินกล้วยไปดึงพริกคุณย่าเดี๋ยวโดนคุณปู่ตีไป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  พี่เบมไป
เลย
ข้าวเอาให้นก เทให้นกกินไป ไปเดินเดินเดินไป
อ้าวกลัวนก
กลัวนกไปรีบไปเลย
กลัวนก
กลัวนกไป
กลัวเต่ากลัวเต่า
กลัวนกกลัวเต่าไปเร็วๆนู่นนู่นนู่น
กลัวเต่า
ไปเดินเร็วๆ
กับกับ
พี่เบมอย่าเสียงดังครับ
กับกับกับ กับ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 
ไปเดินมา
กับ กับ
เสียงดังทำไมเนี่ย
ดอกบันได
พี่เบม มืดเนาะเสียงดัง
นี่มืดแล้ว
ไม่เสียงดังสิ
มืดแล้วมืดมืดนี่ มืด
พี่เปมเดี๋ยวล้ม
มืดมืด มืดมืด
มืดแล้วนี่
มืดแล้วนี่ทำยังไงดีเนี่ย ทำยังไงดีอ่ะ
ฮะ
ทำยังไงดีเนี่ย
ทำยังไงดีเนี่ยทำอะไรอะลูก ลูกจะทำอะไร กินข้าวไหม
มืดแล้วมืดมืดไฟดับ
กินข้าวอีกไหมคะ
แล้ว
หนูพี่เปรมไปแล้วหนูพี่เปรมเปิดประตูละ ก็เก่งมากเลยค่ะเปิดประตูให้แม่
เฮ้ย โอ๊ย ลูกแก
ตุ๊กแก ไหนตุ๊กแก ตุ๊กแกอยู่ไหน ไหน ไหนคะ พี่เปรมลงมาเดี๋ยวนี้ กลัวไปยืน